คนอกหักควรฟังคลิปนี้ครับ3วิธีจัดการความอกหักฮะก็3วิธีนะครับขึ้นให้ตามนี้นะครับก็อยากให้มองการอกหักเหมือนกับการที่เราต่อสู้นะครับไม่อยากให้มองว่าเรา go with the flow แล้วก็ตามไปเรื่อยๆแล้วจะหายนะครับต่อสู้ยังไงนะครับ1นะครับอย่าเชื่อความคิดหรือว่าอารมณ์ที่สมองเราสั่ง นะครับคืออะไรอย่างเช่นเวลาที่เราคนเราอกหักนะมันจะรู้สึกดราม่ามากๆนะฮะแล้วอยากจะหาเหตุผลให้ได้นะครับว่าเพราะอะไรล่ะเราถึงเลิกกันนะครับเหตุผลบางอย่างเขาบอกมาแล้วนะฮะเราไม่เชื่อเราอยากได้เหตุผลที่มันดูดราม่ามากกว่านั้นเพราะว่าความรู้สึกที่เราเกิดขึ้นกับเรามันดราม่ามากๆครับซึ่งความเป็นจริงเหตุผลง่ายๆก็คือว่าจริงๆคือเขาไม่ได้รักเรา นะครับ ที่2นะครับต้องเขียนข้อเสียของคนคนนั้นนะครับเพราะอะไรนะจริงๆการอกหักเนี่ยมันเหมือนกับการที่เราหยุดสารเสพติดเลยนะครับ หยุดสารเสพติดแล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะเกิดขึ้นก็คือเราจะมีอารมณ์โหยหาความรู้สึกความทรงจำดีๆกับเขา